อยากมีสิทธิ์ขอเลือกใครดังรอ
พ่อของลูกพีชร้องขอให้คนเห็นใจบอกลูกยังเด็ก
เขายังเป็นวัยรุ่นอายุเขาก็27 28
อยากให้พ่อแม่ลูกพีชไปดูงานบ้านมีนชัยนันท์หน่อย ลูกชายเขา4 คนอายุใกล้เคียงกับลูกพีชเลย แต่บ้านนั้นลูกชายเขาสร้างประโยชน์คืนให้สังคม ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องอายใคร แถมหล่อสุภาพเรียบร้อยและอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่สุด นี่แหละแบบอย่างดีๆของคนที่เขาเติบโตมาเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งโปรไฟล์ของแต่ละคนก็อลังการระดับพรีเมียม เริ่มกันที่หมอเบนซ์นายแพทย์ณัฐพัฒน์มีนชัยนันท์พี่ชายคนโตของบ้าน เป็นคุณหมอคนเดียวในประเทศไทยที่ได้รับรางวัล American Board เฉพาะทางระดับสูงสุดถึง 3 สาขา เชี่ยวชาญด้านความงามและศาสตร์ชะลอวัยเป็นที่สุด
ส่วนตัวผมเป็น Specialist ด้านเกี่ยวกับ Aesthetic นะครับ Anti Aging แล้วก็ Laser Surgery นะครับ
ซึ่งพี่หมอเบนนี่แหละที่เข้ามาช่วยดูแลความสวยให้คุณแม่โสภิตกลายเป็นสาว 2,000 ปีหนึ่งเดียวในบ้าน ที่ถ่ายรูปคู่กับลูกๆทีไรก็นึกว่าพี่สาวคนโตเพราะคุณแม่สวยตะโกนมาก ต่อมาเป็นลูกชายคนที่2แบงค์ศุภณัฐมีนชัยนันท์หนุ่มหล่อที่อาสามาทำเพื่อประชาชน ดีกรีจบการศึกษาปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้านการบริหารโครงการเพื่อการก่อสร้างจากมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนและปริญญาโทด้านอสังหาริมทรัพย์การเงินจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศสหราชอาณาจักร เก่งระดับหัวกะทิวิสัยทัศน์กว้างไกล ซึ่งเขาก็บอกเลยว่าถึงตัวเองจะอยู่สุขสบายแล้ว แต่ก็ยอมเสียสละออกมาตากแดดตากลม เพราะอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อยากให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เราเห็นความแตกต่างความเหลื่อมล้ำแล้วถ้าเกิดเราไม่ออกมาเป็นกระบอกเสียงแล้วคุณจะให้ใครมาเป็นกระบอกเสียง
เรียกได้ว่าหล่อออกมาจากจิตใจเลยล่ะค่ะพ่อคุณต่อมาเป็นลูกชายคนที่3ของบ้านอย่างบอสมีนชัยนันท์หนุ่มคนนี้หล่อเข้มกล้ามแน่นเวอร์หน้าตาดี taste ดี มีเพื่อนสนิทระดับเจ้าชายมาตินแห่งบรูไนและยังเคยนั่งร่วมโต๊ะเสวยกับเจ้าชายวิลเลียมมาแล้วธรรมดาซะที่ไหน โดยบอสก็มักจะใช้ชีวิตอยู่ที่ลอนดอนเป็นหลักแต่ก็ไม่ลืมเมืองไทย กลับมาทีไรก็ออกมาพบปะชาวบ้านช่วยหนุนหลังพี่ชายจนกลายเป็นที่รักของสาวไทยไม่เกินจริง
ขอบคุณทุกไลค์และขอบคุณทุกๆแชร์ที่ทำให้แบงค์สิบเข้าสภา
สำหรับการศึกษาบอสนั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์และผังเมืองจากมหาวิทยาลัย University College London ปัจจุบันเป็นนักวิชาการและยังเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวด้านเศรษฐศาสตร์และผังเมืองให้กับนักธุรกิจหลายท่านที่ประเทศอังกฤษและเขาก็ยังชื่นชอบกีฬากอล์ฟถึงขั้นเปิดธุรกิจเชลซีกอล์ฟคลับในกรุงลอนดอนมีแต่คนระดับเซเลบมาใช้บริการกันเลยทีเดียวปิดท้ายกันด้วยน้องคนเล็กของบ้านอย่างเบสกษิดิศ มีนชัยนันท์ที่ความหล่อสูสีกินกันไม่ลงรักพี่เสียดายน้องไม่เกินจริงเบสเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์หน้าหวานเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีมาไม่นานสาขา Global Business Management จากมหาวิทยาลัยดังในลอนดอน
ตัวผมจบที่ Regent University London ครับ สาขา Global Business หรือว่าอีกชื่อคือบริหารระดับนานาชาติครับ
กลับมาสานต่อธุรกิจก่อสร้างของที่บ้านกับคุณพ่อนั่นเอง ที่สำคัญสี่หนุ่มสี่พี่น้องบ้านนี้เขาก็ยังรักและสามัคคีกันมากๆ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นทีมเวิร์กทีมใจที่เห็นแล้วก็อยากจะกรอกใบสมัครเป็นลูกสะใภ้ตระกูลมีนชัยนันท์จังเลย